เปลี่ยนบรรยากาศจากเกม TARKOV ไปบันเทิงกับเกม SCUM กันบ้างครับ โดยผมจะยกขโยงปาร์ตี้มากันเป็นสิบคนเลยครับ
เป็นไงอยู่ดีๆอยากเล่นสกัม
เออ สลัดเชือกยังไงวะ สลัดเชือกไงนะเหี้ย
จบแล้ว กระแทกพื้นพี่กดทุกปุ่มนี้กด F กด Space Bar กด
อ๋อได้ละได้ละ Changing code โอเค อ่าเปิดอีกกูตาย ผมไม่ได้เล่น SCUM เนี่ยนานมากๆแล้วครับ แต่ผมก็คิดว่าคงไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงมากครับจากการอัปเดต จนมาเจอบังเกอร์ครับ ที่น่าจะถูก renovate มาใหม่ บรรยากาศดูสดใสขึ้นครับ ไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่านะข้อนี้ แต่ที่รู้สึกได้เลยก็คือ frame rate ครับโคตรพุ่ง
แป๊บนึงเดี๋ยวเข้าใหม่
แต่พอผมจะมาเปิดบังเกอร์ครับ ก็เจอกับบังเกอร์แบบใหม่เลย นั่นก็คือไม่สามารถเปิดบังเกอร์เฉยๆได้แล้วครับ เราต้องทำการแฮ็กหรือไม่ก็ใช้คีย์การ์ด ซึ่งคีย์การ์ดผมไม่มีแน่นอนเพิ่งเริ่มเล่น และตอนนี้ก็ไม่รู้ด้วยว่ามันแฮ็กยังไง
ใช่ไงพี่พี่บอกมันไม่เหมือนเดิมแล้ว
ใช่พี่
เฮีย
งานเข้าเลยมึงไอสัตว์อย่างเงี้ย
เฮ้ย ปรับภาพปรับไอ้นี่ใหม่ด้วย ปรับแบบ แบบ
หมายถึงบังบังเกอร์ SCUM อ่ะนะ
เออ
ใช่
ใช่ใช่บังเกอร์
มัน
SCUM ปรับใหม่หมดเลย
มันกำลังจะก้าวไปเป็นหนึ่งจุดศูนย์ไง
โอ้ยชิบหาย
แล้วก็มีแล้วก็มีบอสบอสพ่นไฟด้วยเพิ่มเข้ามาด้วย
ตอนเนี้ย บอสพ่นไฟ
อะไรนะ เกม
บอส
บอส
กำลังจะเป็นหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แล้วไอ้เหี้ยไม่น่า
พ่นไฟ
ใช่
เชื่อ
กำลังจะก้าวไปหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์แล้วครับ
และทาคอแบบเมื่อไหร่จะหนึ่งจุดศูนย์ศูนย์
เอาละทีนี้เราต้องปล่อยเรื่องบังเกอร์ไว้ก่อนครับ หาที่ซุกหัวนอนเป็นหลักเป็นแหล่งก่อนครับ หาไปหามาครับ ก็มาเจอที่ถูกใจที่หนึ่งครับ
ก็ดูเอาตรงนี้อะสิ
คือฉันอะยืนจนกระเพาะไส้ขาดหมดแล้ว
เออ
ถามว่าจะเอายัง เอายังไม่ตอบ
นี่ไงก็เอาแล้วเนี่ย ก็เอาใส่อยู่เนี่ย ไม้ใส่ที่เกิดอยู่เนี่ย
ตกลงเจ้าหลังไหนมันมีสองหลัง
อ้าว ก็คุมมันหมดเลยอะ
โอ้โหสร้างรั้วขี้
ทั้ง สอง หลังอะ
ผมต้องยิงนะกี่ขีด
แตกเลยนะ
แล้วแกให้ทำไง แกจะอยู่คน อยู่หลังเดียวโดด ๆ มันอยู่ได้เหรอ
ถ้ามันจะเข้ามามันก็ต้อง
จะบ้าเหรอ
ถ้ามัน ถ้ามันจะเข้ามาเล่น มันก็เล่นได้แค่หลังนี้ถูกปะ
คน สิบห้า คนมันจะไปอยู่ยังไงในนั้น
เอาคอก คอกหมาไง คอกหมา
โอ๊ย พ่อคุณ คอกหมาอะไร
เนี่ย คอกหมามีประตูให้ทุกบานเลยเนี่ย ทุกคนเลยเนี่ย
อืม
เนี่ย
มันต้องคุม สอง หลังไง
กูว่าละ
อุ๊ย สร้างนิดเดียวเอง
ประเด็นที่เรากำลังคุยอยู่นี้ครับ นั่นก็คือเราขี้เกียจสร้างบ้านกันครับ แล้วถ้าเราจะเอาพื้นที่ตรงนี้ก็คือเราจะต้องสร้างรั้วโอบทั้งสองหลังครับ ซึ่งน่าจะลำบากมากในการหาของมาอัพบ้าน คุยกันไปคุยกันมาครับ ก็ย้ายที่สร้างบ้านกันซะงั้นครับ
ต้องมีจังหวะกระโดด
โดนจรวด
แล้วเวลานั้นมันก็เปิดประตูไม่ได้ด้วยนะ ถ้าทำแล้วอะ
อ่า แล้วแผนยังไง สรุปแผนวาง
แล้วจะแล้วจะเล่นยังไงถ้าถ้ามันกลัวแบบไฟไม่ไม่กลัว
เราก็ปิดตรงนี้ ก็ได้อยู่ ไอ้
จะวาง วางแผนว่าไง
อ๋อ
ก็จะปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ ปิดตรงนี้ ทำเป็นที่จอดรถ ปิดประตูพวกนี้ทั้งหมด
โอ้ยุ่งเลยมันระเบิดง่ายหน้าต่าง
เอา ถึงมันจะระเบิดเราก็มีช่องยิงมันนะเว้ย
นี่แกก็ตรงนี้ไปที่จอดรถแทนดิ ไม่บ้านเป็นแบบไหนผมยังไม่เข้าใจเลย
บ้านเราก็จะปลูกตรงกลางนี่ไง
ตรงกลางนี่เหรอ
เออ
ถูกไหม
ข้างในก็ชั้นหนึ่งไง ข้างในก็ชั้นหนึ่ง
อ่า
ข้างนอกตรงนั้นก็ชั้นหนึ่งไง
โดยเป็นบ้านในรอบนี้ครับที่ตกลงกันไว้เนี่ยจะเป็นประมาณนี้ครับโดยเราจะใช้ตัวบ้านที่อยู่รอบๆเนี่ยเป็นเหมือนรั้วรอบป้องกันครับเพื่อบีบให้คนที่ raid เนี่ยจะต้องเล่นระยะประชิดเท่านั้นเพราะว่าถ้ายิงจากไกลๆมาเนี่ยมันหามุมยิงยากหน่อยครับศัตรูเนี่ยก็จะได้เล่นแบบระยะประชิดกับเราและพี่แมนเนี่ยก็จะทำกำแพงปิดทางเข้าออกเกือบทั้งหมดในบริเวณนี้ครับและจะสร้างตัวบ้านจริงๆเนี่ยให้อยู่ตรงสวนตรงนี้ครับ
ก็ถือว่าเป็น แล้วก็ไม่ต้องสร้างเยอะด้วย
เออตรงเนี้ยดีผมว่า
เพราะเวลานับ เพราะเวลายามนั้นเราก็ปิดแบบนี้เอา <chuckles>
เรื่องของเรื่องคือพี่แมนไอไอไอบ้านพวกนี้มันถ้าเกิดมันกระโดดขึ้นหลังคาได้แล้วมันไอ้นี่ไง
เออ ใช่ มันก็จะซุ่มได้
ตอนบนเลย
มันจะขึ้นหลังคายังไง
มันก็จะโดดเข้าบ้านเราได้ไง
มันมีเทคนิคของมันดิ ไม่รู้มันทำยังไง แต่มันขึ้นได้อะ เหมือนกับมันเปิดประตู
เพราะ
อย่างเงี้ย เปิดประตูไว้ อย่างเงี้ย ไอ้เนี่ย
location ทั้งสอง location ที่ผมพาไปดูที่เราจะสร้างบ้านกันนั้นเนี่ยมันไม่ work ครับก็เลยจะต้องไปหา location สุดท้ายนั่นก็คือถ้ำครับพี่แม่มาเอาไปดิ
เออ ไม่ ไม่เอา เฮ้ย ไอ้วงฟ้าคืออะไรวะไอ้
เอา ฮะ
<laughs>
เออตายแล้วจมน้ำตายแล้ว
พี่ก็ว่าอยู่มันหายไปไหน ไอ้ โอ๊ย โอ๊ย
อะไร
ช่วยกูหน่อย <chuckles> ช่วยกูหน่อย
วิ่งหนีก็แล้วแล้ว
มันตีกูอยู่นี่ โอ้ โอ้ โอ้โฮ ไอ้ช่วยกูหน่อย เฮ้ย ไอ้ช่วยกูหน่อย <chuckles>
แม่ง
ไอ้เหี้ยนี่โอ้
วิ่งวนแบบเต้นระบำอะ
โอ้ย กูเจ็บทั้งตัวไอ้สัสเอ๊ย นี่ไง ถ้ำ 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 เพื่อนมึงตีกูแล้วเนี่ย เพื่อนมึงตีกูแล้ว
เฮ้ย เฮ้ย
<laughs>
พี่แม่เราไป
ไม่เอา อ้าว ถ้ำมีแค่นี้เหรอ?
นี่แหละ
ไหนบอกใหญ่วะ
ไอ้เหี้ย
ก็ใหญ่อยู่นะ
นี่จะอยู่กัน สิบห้า คน ตรงนี้เลยเหรอ
โอ้โหก็สิบห้าคนอะไรน่ะก็ไอ้นี่
อืม
กำแพงแปะประตูแปะก็แค่นั้นอะจบ
นอนอัดกันในนี้ใช่ไหม?
เอาตรงนี้นะ
<laughs> เออ จะให้ทำไงก็ตรงนี้แหละ จะเอาไงล่ะ
อ่ะ สิบห้าคนเราวิ่งกันอุตลุดอ่ะ
<chuckles> พอ พอยิงบ้านแม่งยังกับผึ้งแตกรัง
ไอ้เหี้ย อาร์ พี จีนัดเดียวไปหมดแก๊งเลยนะ
<laughs> เออ เกิดมันยิงอัด อัดเข้ามาทำไง เอ็ม แปดเก้า ปุ๊ก ๆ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  ดำเมือบ บ่งบอกว่า
เออ
เหล็ก เจ็ด ผ้า เจ็ด ปูนบล็อก ตะปู หนึ่ง
ไอ้เหี้ยไปอ๋อมีฟาร์มมีฟาร์มด้านล่างนี่ โอเคเราสร้างเตียงในนี้ก่อนพี่แมน อันดับแรก จุดประสงค์ในการสร้างเตียงตอนนี้นะครับไม่ได้เอาไว้เพื่อเกิดครับเพราะว่าเราไม่มีเงินที่จะเกิดเตียงได้แต่เราสร้างเตียงไว้เพื่อที่จะได้รู้ครับว่าบ้านของเราอยู่ตรงไหนเพราะว่าถ้ำเนี่ยมันมองยากอยู่ เชือกนี่ครับไงวะพี่แมน
อ้าว ก็ผ่านไปซี่เล็ก ๆ ไง เชือก เชือกได้แล้ว เย้
อย่ากดนะอย่ากดเอาเชือกทิ้งเอาเชือกทิ้ง
ใส่ให้แล้วเชือกอะ
ใช่เหรอ
เออ
เอาเหลือผ้า เอ้ บ้าน อันแสนสดใส
มันช่วยไม่ได้
เอ้ยรูนี้นะพี่แมนพี่แมนลองมาดูรูนี้นะ รู
เออ รู้แล้ว
รูนี้คือแบบแปะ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 
นั่นแหละ ใช่เลย เราจะตายตรงนั้นแหละ สิบสี่ สิบห้า คน <laughs> ผ้าอยู่ไหนเนี่ย หาผ้ามาใส่ก่อน ไอ้ไอ้ ไอ้ ออกมาเร็ว ไอ้ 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 ไอ้เหี้ย เยอะชิบหายเลย ไอ้ ไอ้ ไปไหน ไปไหน ไอ้ มาช่วยกูด้วย ไอ้ ไอ้ ไอ้เวร วิ่งหนี <laughs> ไอ้ ไอ้ ช่วยกูด้วย ไอ้เหี้ย
มันตบโดนแกไหม
ไม่โดน
เออไม่โดนแสดงว่าอยู่ได้
มาช่วยกูหน่อย ไอ้ ไอ้เหี้ยเอ๊ย ตายแล้วกูอะ
<laughs>
เร็วๆ
มาแล้วมาแล้ว
อุ๊ย ตายหนึ่ง ตายหนึ่ง อุ๊ย ไอ้เหี้ย ไอ้เหี้ย ไหนวะ โดน จุก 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 จุก
กลัวกูฟันหัวพี่แมนตายเหี้ยเตียงก็ยังสร้างไม่เสร็จ มานี่มานี่เราเราเรารับเองเดี๋ยวรับเองเดี๋ยวรับเองอุ้ยเต็มหน้าเลย
อุ๊ยไม่โดน เออ โอ้ย กูเหนื่อย ไอ้เหี้ย เออ
เราเริ่มออกฟาร์มของเพื่อมาทำธงกันแล้วครับกะว่าจะอยู่ที่นี่เป็นหลักเป็นแหล่งเลย ต้องสร้างอะไรกันไว้ไหม
กันไม่ได้ ฮะตรงไหน?
เฮ้ยพี่แมนบ้านคนเนี่ยข้างๆอ่ะ
เออว่ะ โอ้โฮ รั้วเหล็กแล้วไอ้
สองชั้นเลยนะเนี่ย
เออดิ บ้าน บ้านห้ามเกินกี่ชั้นนะ?
เซิร์ฟนี้ครับจะให้ผู้เล่นออกแบบบ้านไม่ให้เวอร์มากนะครับโดยกำหนดแค่กำแพงสองชั้นเท่านั้นครับอาจจะอยากให้ผู้เล่นเนี่ยกันบ้านกันแบบมันๆเลยมีกฎแบบนี้ขึ้นมาครับ
แปลว่ามันหาของยากอยู่นะเนี่ย เซิร์ฟเนี้ย
และช่วงนี้ผมก็วิ่งเข้าออกถ้ำเป็นเวลานานเลยครับเพราะว่าจะต้องหาของดำรงชีพไม่ว่าจะเป็นน้ำอาหารเนื้อสัตว์เป็นต้นครับแต่ในขณะเดียวกันก็ต้องหาของทำบ้านไปด้วยพี่แมนผมเจอควาย
อ๋อไม่ใช่ สร้างแล้ว โอ้ย ฮะ ควายเนี่ยนะ
ใช่ควายไหมวะ ไอ้หมี
มันมี
พี่แมน ไอ้เหี้ยวิ่งมาโคตรไวเลย
ไหนมันอยู่ไหนเนี่ย? จะไปสู้มันยังไง หมีสู้ไม่ได้
เฮ้ย เราเลี้ยงไว้ได้ไหมวะมันจะรีไหม
มึงจะบ้าเหรอ มันจะเลี้ยงยังไงล่ะ
ตายห่าเลี้ยงหมี
แล้วแม่งไปจ้องหน้ามันด้วยนะปัญหาน่ะโอ้ยมันวิ่งมันวิ่งหนีไม่ไม่ไม่ไอ้หยุดก่อนหยุดก่อน
ผมไม่รู้ไง อยู่แล้วอยู่แล้ว
วิ่งมาทางพี่วิ่งทางพี่
มาเข้าบ้านได้ด้วยเหรอ
เออ ไม่รู้มันดิอย่างนี้ไม่ได้วิ่งตามแกเขาบอกเห็นเห็นหมีให้แกล้งตาย
โอ้โห โดน
เออเรื่องจริงใครไม่รู้คนทำอ่ะบอกว่าให้นอนตายเลยอ่ะ
เฮ้ยบ้าเปล่า
จริง
ไม่จริงไม่ใช่ถ้าเห็นหมีมันก็ต้องเอาไปล้าง
โอ้ my god เอามีดสับแบตเตอรี่ เราได้แผ่นเดียวเนี่ยนะ
นั่นแหละ ฮะจริงอ่ะ
เออเครื่องมีแบตเตอรี่ผมทุบทุบไปเมื่อกี้เจอล้อเจอประตูด้วย พี่แมน
เขาเวอร์อะไร
ตีมันดี
อะไร
ตีมันดี โอ้ย อือหืออือหือกูจะไปช่วยคนติด โอ้ย เอ้ย นี่ไง นี่ไงสัตว์
ขอวิคอมแพทแอดก่อนดีกว่าเฮียแต่อย่างไรก็ได้ปืนสั้นไอ้เฮีย
นี่ไงสัตว์ ผมไม่ได้พี่มาแล้วพี่แมนถอดเสื้อมาตัวหนึ่งดิ
แกซีไหนนี่
ซี ซีแปด ไอยารักษาพยาบาลอะ
โอซี ซีแปดมึงตายเถอะไปไปไปตายเกิดใหม่ซะอ่ะกูสละกางเกงให้มึงแล้วกันตัวหนึ่งอ่ะอ่ะ
<laughs> เอานะพี่ผมไป
ไอ้เหี้ยมึงเอากูตั้งแต่ตอนนู้นตรงนี้กูยังจะล่อนจ้อนหมดตัวอยู่แล้วเนี่ย
<laughs> เอานะ
โอเคเกิด เอ สาม ครับ
นั่นแหละครับกูสั่งฟาร์มมาเลยก็ได้นะบังเกอร์บังเกอร์อะไรอ่ะ
เวลานี้ครับสมาชิกทีมเราค่อยๆเพิ่มขึ้นเรื่อยๆครับแล้วก็เริ่มคิดกันแล้วว่าบ้านของเราคงจะเล็กเกินไปสำหรับหลายๆคนที่กำลังตามมาครับคาดว่าน่าจะเกินสิบคนและแน่นอนครับ <laughs> หาบ้านใหม่และนี่ก็จะเป็นหลังสุดท้ายของสุดท้ายจริงๆครับโดยบ้านที่เราจะไปอยู่ครับนั่นก็คือ ซี สอง ครับจะอยู่ในถ้ำเหมือนเดิมแต่ว่าคราวนี้ถ้ำจะมีพื้นที่ใหญ่กว่าในระดับหนึ่งเลยระหวังว่าเราจะไม่ต้องย้ายบ้านกันอีกครับ
ถ้าบางเซิร์ฟปรับราคาให้ถูกๆไม่ต้องใช้เงินเยอะ
โอ้ถ้ำแม่งใหญ่จริงว่ะ สรุปว่าตรงนี้เนาะ
เออเออเออ
โดยบริเวณบ้านใหม่ของเรานะครับจะมีที่ฟาร์มด้วยกันอยู่หลายจุดเลยซึ่งเป็นจุดสำคัญด้วยไม่ว่าจะเป็นสนามบินโรงโม่หินพื้นที่ตรงนี้ถือว่าครบมากในการฟาร์มครับถ้าเราใช้เวลาฟาร์มสัก หนึ่งถึงสอง วันเนี่ยก็น่าจะพร้อมเล่นกันแล้วฮะ
อ่ะเอาปืนไปกระบอกหนึ่งนี่พี่มีปืน
จริงเหรอ
เอาของดีไปเลยอ่ะอ่ะ
เฮ้ยเอาธรรมดาโอ้
แบ่งกระสุนไปก่อนเอานี่ไปด้วยไฮวิชั่นก็อ่ะกางเกงไป
ในส่วนเรื่องบ้านครับเราก็ตัดทิ้งไปได้เลยอยู่ในถ้ำแข็งแรงแต่มันก็มีข้อเสียในเรื่องของการกันบ้านครับซึ่งปาร์ตี้ของผมเนี่ยก็ยอมรับได้ครับว่ามันกันยากโคตรๆเพื่อแลกกับเวลาทั้งหมดในการทำบ้านอัพบ้านแล้วใช้เวลาในส่วนที่การทำบ้านเนี่ยออกไปหาอาวุธให้มันได้เยอะๆครับเพื่อนๆก็จะได้มีอาวุธในการกันบ้านและตอนนี้ผมกับพี่ซังเนี่ยกำลังมุ่งหน้าไปยังสนามบินเพื่อฟาร์มให้เฮี้ยนครับซึ่งสนามบินเนี่ยของที่จะได้ก็จะเป็นพวกอาวุธซับเป็นส่วนใหญ่ครับ
อืม
น่าจะไปขายของหรือไม่มันก็มาฟาร์มที่สนามบินแล้ว
ข้าง airdrop เลยเนี่ย
โอเค
เดี๋ยวนี้กินอะไรมั่วซั่วก็ไม่ได้
ไอ้กระเป๋าห้ามกินห้ามกินเห็ดเด็ดขาดเลยเมื่อก่อนกินเห็ดได้เหี้ย
ครับ เฮ้ยเห็ดของดีนะทำไมกินไม่ได้อะ
กินแล้วเมา
กลัวเห็ดพิษเหรอ
ไอ้กระเป๋าอีกใบหนึ่ง
โอเคพี่ครับ
เอาเป๋าคาดเดล ดูแล้วดูแล้ว
แล้วที่ตรวจจับระเบิดไม่เอาไว้
เอาไปทำอะไร
ไม่รู้
จะยังใช้เลยเหรอ
ไม่รู้เหมือนกัน
ยังไม่ได้ใช้หรอกเอาของไอ้นี่ก่อน
ตอนนี้ของผมค่อนข้างแน่นมากๆครับ โดยวิธีการฟาร์มนะครับ ผมก็จะเอากระเป๋าที่หาได้จากในพื้นที่สนามบินเนี่ยเข้าหลังก่อนหนึ่งใบ แล้วถ้าเจออีกหนึ่งใบเนี่ยก็ยัดใส่มือเข้าไว้ครับ เวลาเจอของเนี่ยก็ยัดของที่จากตามกล่องต่างๆเนี่ยยัดเข้ากระเป๋าที่ถือครับ
หายแล้วไม่มีมีดต้องหาหิน
ไป ไปบังเกอร์อะตรงข้างๆบ้านอะ
จะไปกับพี่เอาของไปเก็บก่อน
ก็ก็ของเก็บก่อนไงต้องเดี๋ยวทำกล่องกำกล่องที่บ้านก่อน
โอเคพี่ตามนั้นผมมีน็อตกับตะปูอย่างละลัง ไปกลับบ้านกันดีกว่า
ผมได้หมวกสาม
เออบอกครับ จี แอล หก ใช่ไหม แอล หก ภารกิจเราสงสัยต้องหาหารถก่อนอะไอ
ใช่พี่รถอะผมเจอตัวรถ เจอแล้วข้างบน
เออ
บนบ้านเรา
เออ
มีเสื้อแขนยาวไหม
ได้ได้นี่เลย
ต้องมีล้อล้ออีกต้องสามสามล้อ
เสื้อแขนยาว โอ้ มีแต่ตอนนี้มีแต่ night vision
รอเหรอนี่อยู่ในมือผมอันหนึง
ต้องมาอะไรมันต้องขาดมันขาดอีกสองล้ออะถ้าอยู่นับรัศมีด้วย
หาไม่ยากหรอกเดี๋ยวหาแถวๆเนี้ยผมว่าเจอครับ
ข้างบนนั้นใครอะใครวิ่งมาเนี่ย
โอ้ถึงบ้านแล้ว
อ่าข้างบนนั้น อ่าคุณท็อปไง
เล่นไหม
เกม SCUM ตอนนี้นะครับทั้งน้ำทั้งอาหารเนี่ยลดไวมากๆครับไม่รู้คิดไปเองหรือเปล่าแต่ว่ากินทุกๆห้านาทีเลยก็ได้มั้งถึงอย่างนั้นครับผมก็ยังโชคดีที่บ้านเราอยู่โซนหิมะครับทำให้เก็บ snowball มากินเป็นแทนน้ำได้ครับ ผมยังไม่เห็นตัวพี่เลย โอเคแล้ว
แต่เวลากินก็ต้องระวังเชื้อโรค
ช่างแม่งไอ้เชื้อโรค พี่แม่เป็นคนเดียวครับที่อัพสายสร้างบ้านมาแต่แกดันไม่อยู่ครับทีนี้ก็ต้องมานั่งสร้างกันเองแล้วครับทั้งกล่องทั้งธงอันนี้ใครเนี่ยแทนที่จะไว้วางเสาวางอะไรลึกๆเนี่ย เสาแม่งต้องไปอยู่นู่น
<laughs>
แทนที่จะเสาจะอยู่ข้างในโอ้โห
จบละ
ไม่เป็นไรเอาไว้เนี่ยแหละเดี๋ยวทำครอบตรงนี้ก็ได้ไม่งั้นเดี๋ยวอาณาเขตข้างหน้าสร้างไม่ถึงไง
อ่าตามนั้นพี่
พุชชิ่งพุชชิ่ง
อันนี้ขาดไม้ไม้กับเชือก ไป
พี่เข้าน้ำ
แรงงานทาส
มีอาหารไหม
มีอาหารไหมพี่ท็อปมีเฮ้ย คือผมต้องเคลียร์กระเป๋าก่อนเว้ยเพื่อเอาของในกระเป๋าอะเข้าลัง พอเข้าลังเสร็จปุ๊บผมก็ค่อยวิ่งขึ้นไปฟาร์มเหล็กโอเคตามนั้น นี่แหละวิธีของเรามันต้องแบบนี้
วางไว้ไหน
นี่ไง เชือก ขาดเชือก เฮ้ยเฮียใครเนี่ยคนนี้ใครเนี่ย
เชือกเดี๋ยวหยิบไปให้ เพื่อนเพื่อน
คนเนี้ยเหรอ
ก็ผมเนี่ยแบกไม้มาอยู่เนี่ย
อ้าวแล้วทำไมไม่ไม่เข้าตี้อ่ะ
อ้าวไม่ได้ชวนเหรอ
<laughs> พี่พี่ไอ้งง
ไอ้เหี้ยเกือบแล้ว เอาแล้วนะบาป เอาอีกกล่องหายอ๋อโอเค เฮ้ยเฮ้ย
ไม่มีน้ำมันพี่
ไปทำให้มันเสียงดังอ่ะพี่ตัง เอาแต่ให้มันเสียงดังเฉยๆอ่ะเออหนึ่งล้อเข้าไปเข้าไปเอาไปใส่ในกล่อง
<laughs>
ล้อเข้าไปจริงๆอ่ะไอ้บ้าน
แม่งเดินเดินนานชิบหาย
บ้านบ้านเก่าอ่ะ บ้านเก่าผมมีฝากระโปรงมีอะไรด้วยแม่งเอ้ยไว้ในกล่อง
นี่กล่องนี่ เอาระเบิดไปวาง มีระเบิด
ระเบิดอะไรพี่ ระวังได้เลยเหรอพี่ ระวังได้เหรอ
ได้ดิ
ผมวางไม่เป็นเหรอพี่ วางไงวะอ๋อนี่ arm trap โอเคโอเคโอเควิ่งมามันต้องประมาณนี้ฟึบอ่าตรงนี้รับตาพอดี
สร้างบ้านสร้างเตียงอยู่ตรงไหนวะ
นี่ละ มันจะไม่โดนเพื่อนกันเองใช่ไหม
ตรงไหนก็ได้ในนั้นนะ ในปาร์ตี้จะไม่โดน
โอเค arm trap ละพี่แมนเกิดมาก็นั่นแหละสวัสดี มันจะไม่โดนเพื่อนกันเองใช่ไหม
ไม่โดน ในปาร์ตี้จะไม่โดน
โอเค arm trap แล้วพี่แมนเกิดมาก็นั่นแหละสวัสดี เฮ้ย
เฮ้ย
เรียบร้อย
สวัสดี
เรายังไม่ทำธง
วันปีใหม่แล้ว
ปีใหม่ อ่า
เรายังไม่ทำธงพี่
เออเว้ยเฮีย
ไอ้เหี้ย
สวัสดีวันปีใหม่
กลิ้ง
สวัส
เออ
ตูม
เออเฮีย
พี่พี่แกล้งผมใช่ไหมพี่สารภาพมา
พี่ลืมไปว่าธงยังไม่เสร็จ
โอ้ my god แล้วผมต้องไปเกิดไหนเนี่ยติดลบสี่ร้อยเนี่ยโอ
ที่เดียวกั้นมันไม่ระเบิดหรอก
เฮียผม
วายแท้
ชื่นใจเลยชุดหล่อๆผมเมื่อกี้
เฮียไหนวะโอ้โห
นั่นแหละครับแตกไปสองแต่โชคยังดีครับที่เกิดใกล้บ้านฉะนั้นผมก็จะไปฟาร์มต่อเลยแล้วกันในระหว่างเดินเดินฟาร์มอยู่นะครับก็ไปเจอกับบังเกอร์เก่าอยู่ซึ่งบังเกอร์เก่าเนี่ยมันก็จะมีพวกปืนสงครามโลก drop อยู่ครับจากนั้นผมก็จะกลับไปรวมตัวกับเพื่อนครับเพื่อเตรียมไปฟาร์มบังเกอร์ใหญ่กันทั้งปาร์ตี้ครับ เจอที่ซ่อมปืนบ้างไหม
ผมเจอแต่อะไรถุงมือยางถุงยางอะไรพวกเนี้ย
ลีลามี
เราเนี่ยนะหมกมุ่นนะพี่ทัง
ไปไปไป
ผมว่าอันนี้บังเกอร์พิเศษว่ะทำไมมันมีศพศพโดนแผดเผาวะเนี่ย
ใช่
อุ๊ยระวังนะระวังนะมันมีตัวบ้าๆอยู่นะ
เออเฮ้ยแต่มันมีเนื้อ เนื้อกวาง
ใช้อาวุธไม่ได้
พี่สั่งไปนักบัญชี เปิดไว้
อ่ะแป๊บนึงนะ มันต้องกดยังไงวะ บายฟลอป
อย่าให้เสียชื่ออะพี่
ยังไม่เคยเลยมันมันต้องทำยังไงเนี่ย
อ้าวชิบหายแล้วพี่เห็นเลขเลขชุดขวาไหม
เออ
มันจะเป็นเลขที่จะต้องตรงอ่ะเห็นสายปะ แล้วที่เนี้ยมันจะมีแผงทางขวาเป็นตัวหารตัวบวกตัวลบ เก็ตไหมพี่ สักพักหนึ่งถ้าพี่ไม่ทันเวลามันก็จะออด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 แล้วพี่ก็ต้อง กดอีกรอบหนึ่ง นั่นแหละ
อย่างเงี้ยเหรอ
นั่นแหละเดี๋ยวผมบอกแฮกใหม่เลยพี่
ขอลองได้ไหม
พี่พี่ get ยังพี่ get ยัง
อ่ะแต่ยังยังกดเปลี่ยนไม่เป็นอ่ะเอาสมีลอง
ไอ้สมีเป็นไหมเนี่ยถ้ารอบที่สองมันออกมาแล้วนะ
ออกมาซัดมาเลย
เขา
เตรียมปืนไว้
อ๋อมันจะเปิดประตูนี่เลยเหรอ
เออมันแหกประตูออกมาเลยที่เคยเห็นน่ะ
เราก็เราก็แค่วิ่งไงพี่เลื่อน
แหกประตู
อ่ะ
ลูกกี้ขึ้นให้สุดนะ
ให้พี่สังอะไรให้พี่สังอะไรให้พี่สังอะไรจบสุดพี่สังไป
ไม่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 มันยังกดไม่เป็นเลย
เอามาผมเองทั้งนั้นอะ ในการแฮกประตูบังเกอร์ตามที่ผมเข้าใจนะครับเราจะต้องบวกลบคูณหารยังไงก็ได้ให้เลขชุดล่างกับเลขชุดขวามือเนี่ยมันตรงกันก็จะสามารถแฮกสำเร็จครับโดยเราจะต้องดูพวกแผงด้านขวาเนี่ยมันจะมีสัญลักษณ์ครับเป็นบวกเป็นลบเป็นคูณเป็นหารอยู่เราจะต้องดูทั้งสองฝั่งเลยเพราะว่ามันจะมีผลทั้งคู่ครับ บวกลบอีกสิบ อันนี้ต้องลบ
อ๋อเท่ากันเหรอให้มันเป็นร้อยแปดสิบกับยี่สิบเหรอ
ใช่พี่ ใช่พี่
ใช่ป่ะให้มันเป็นร้อยแปดสิบกับยี่สิบใช่ไหม
ใช่แล้ว
บวกยี่สิบ
อะครับเหลือเจ็ดนาทีผมเตรียมวิ่งเลยเหี้ย
บวกยี่สิบสิบหายละ
อ้าวไม่ได้ผิดเลย
อ้าวเชี่ย มันไม่ออกหรอกผมพูดเล่น
<laughs>
มางั้นเดี๋ยวพี่ลองใหม่
หน้าตีสักทีขอร้องขอร้อง
มันมีมันมีเข้าข้างหลังไหม
เฮ้ย ถอนเกงเลยพี่
อืม
ไม่มีมีตรงนี้แหละ นี่จะเอาปืนยัดตูดกันเลยเหรอ เปิดได้เหรอ
เฮ้ยมันแหกแล้วสวีถอยมันมาแล้วมันมาแล้วเฮีย
เฮ้ยเฮ้ย
ใช่เหรอ
ใช่มันมันมัน
มันไม่มีบอสมันติดเลทไหมเหรอ
ติดเลยนะเลยพี่มันเปิดแง้มเมื่อกี้เลยอะ
มันเปิดเนี่ยติดมันง้างแล้วเมื่อกี้
ไม่มีไม่มี
ไหนเข้าไปดูหน่อยเข้าไปดูหน่อย
ไม่มีไม่มี
นี่ไงนี่ไงพี่
เรามี
ไม่มี
ดิว
ตั้งหลายคน
ก็เหี้ยแล้ว
ยิงมันยิงมัน
เออ
เฮ้ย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 
กูวิ่งไม่มีก็เหี้ยแล้ว
เอ้ยมันเอามือดันเว้ย
ไปดิเข้าไปดิ
มันตายได้ไหม
ถอยถอยเฮียไฟไฟ
มันต้องตายได้ดิพี่
โดนสองทีตายนะไฟอ่ะ
อ๋องั้นมีไป
มึงเปิดมาดิมึงเปิดมาดิ
โอ้โหเมื่อกี้เมื่อกี้ผมเหลือแต่สิบห้าอะผมทำฝั่งหนึ่งได้แล้วผมมันมันต้องการเท่าไหร่สิบห้ากับหนึ่งร้อย ของผมมันสามสิบกับหนึ่งร้อย
เฮ้ยเดี๋ยวลองลองลองฟันทะลุดิ
เอ้ยเฮียออกอีกแล้ว
เชี่ยเชี่ยเชี่ย
คนล่อไว้แล้วอีกคนหนึ่งยิงไม่ได้เหรอ
อุ้ยเชี่ยโดน
ไปเถอะเปลืองลูกปืนเปล่า
นะ
มันไม่ตายเหรอ
ไม่น่าตาย
ๆมันถึก
ว่าไม่ตายง่ายแน่เลย
โว้ยโอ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 ้ยไปเถอะช่างแม่งอะ
แล้วมันตัวมันบั๊กออกประตูง่ายนะ
ไปเถอะช่างหัวมัน คลิปนี้จะเป็นแค่การเริ่มต้นเท่านั้นนะครับ อาจจะยังไม่มีจังหวะบวกกันสักเท่าไหร่ครับ ถ้าใครชอบเกมแนว SCUM ยังไงฝากกดติดตามกันไว้ด้วยครับ แล้วถ้าผลตอบรับดีนะครับ เดี๋ยวผมจะกลับมาทำต่อไปครับ